พริกแห้งเม็ดเล็กสิบห้าเม็ดใส่ลงไปตามด้วยเกลือป่นครึ่งช้อนชาข่าสองช้อนโต๊ะกระเทียมไทยสองช้อนโต๊ะตะไคร้ซอยสองต้นหอมแดงแปดหัวใบมะกรูดซอยสองใบครับแล้วก็โขลกให้ละเอียด ละเอียดได้แค่นี้ก็พอครับทีนี้ใส่พริกแดงจินดาลงไปห้าเม็ด ตามด้วยกะปิครับหนึ่งช้อนโต๊ะ โขลกให้เข้ากันแค่นี้ก็พอครับ ล้างครก น้ำล้างครกตัวนี้เดี๋ยวเราต้องใช้นะครับตามด้วยไก่หั่นชิ้นหนึ่งกิโลกรัมครับถ้าใช้เป็นไก่บ้านจะดีมากเลยนะเนื้อจะอร่อยแล้วก็จุดไฟใช้ไฟกลาง ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันครับ ใส่น้ำล้างครกลงไปได้เลย น้ำเดือดแบบนี้ก็เริ่มปรุงรสได้เลยครับใส่น้ำปลาร้าปรุงรสลงไปสามช้อนโต๊ะ ยี่ห้อไหนก็ได้นะเลือกเอาตามชอบเลยครับตามด้วยน้ำปลาครึ่งช้อนโต๊ะน้ำตาลทรายครึ่งช้อนโต๊ะครับแล้วก็ผงชูรสหนึ่งช้อนชาหรือตามชอบก็ได้ คลุกเคล้าให้เข้ากัน กลิ่นหอม ทีนี้ใส่ใบมะกรูดฉีกลงไปห้าใบเพิ่มกลิ่นหอม ข่าซอยครับเป็นข่าอ่อนนะครับ ตะไคร้ซอยครับสองต้น เพิ่มกลิ่นหอมเข้าไป แล้วก็สุดท้ายเดี๋ยวแจ็คจะใส่ใบกะเพราลงไปสักหนึ่งกำมือนะครับ หรือใครจะใส่ยี่หร่าแทนก็ได้แต่ว่าแจ็คหาไม่ได้ครับ กลิ่นหอมมาก แล้วก็คลุกเคล้าอีกสักรอบเมนูไก่หลงดง นะครับ ปิดแก๊สตักเสิร์ฟได้เลย สวยงาม